คุชชั่นคืออะไร คุชชั่นคือรองพื้นรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เขาจับมาใส่ไว้ในตลับค่ะทำไมถึงเรียกว่าคุชชั่น คุชชั่นเนี่ยมาจากคำภาษาอังกฤษนะคะ ใช้เรียกเบาะหรือฟองน้ำนิ่มๆนะคะ อย่างพวกเบาะรองนั่งหรือโซฟาในส่วนนิ่มๆเนี่ยเขาเรียกว่าคุชชั่นค่ะ เราจะเห็นว่าในตลับคุชชั่นเนี่ยมีฟองน้ำอยู่ข้างในนะคะ นี่ก็คือที่มาของคำว่าคุชชั่นนั่นเอง ฟองน้ำอันนี้ทำหน้าที่กักเก็บรองพื้นเอาไว้ แล้วเขาก็จะมีพัฟอันนึงมาให้เรา เพื่อให้เราสามารถแตะรองพื้นจากฟองน้ำนี้เอามาใช้ได้แบบสะดวกนะคะ แล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็คือสะดวกต่อการใช้งานนั่นเองลงคุชชั่นแล้วยังต้องเซตแป้งอีกไหม เห็นโฆษณาของเกาหลีเนี่ยเขาลงคุชชั่นแล้วไม่ต้องเซตแป้ง อันนี้ต้องอย่าลืมว่าที่เกาหลีเนี่ยอากาศบ้านเขาเย็นมากนะคะ เวลาลงรองพื้นแล้ว ออกไปข้างนอกเจออากาศเย็นๆเนี่ย ความเย็นเนี่ยจะทำให้รองพื้นรัดผิว เขาจึงไม่จำเป็นต้องลงแป้งอีก แต่บ้านเราอย่าลืมนะคะ อุณหภูมิ 40 องศา และหน้าร้อนแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราลงรองพื้นแล้วไม่เซ็ตแป้งเนี่ย มันก็จะหยาเหยอหยือได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่เราเซตแป้งเนี่ยก็ช่วยทำให้คุชชั่นนั้นติดทนเบาสบายผิว แล้วก็ fix ตัวผลิตภัณฑ์ไม่ให้มันตกร่องด้วย แล้วเราควรจะเลือกคุชชั่นยังไงคะ การเลือกคุชชั่นเนี่ยเราก็ต้องเลือกตามสภาพผิวเราเหมือนเราเลือกรองพื้นเนี่ยแหละค่ะ เราต้องดูว่าสภาพผิวเราเป็นแบบไหน ถ้าเราเป็นคนผิวแห้งขาดความชุ่มชื้น เราก็ควรจะเลือกคุชชั่นที่มีเนื้อที่ชุ่มชื้น เติมความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีผิวที่มันนะคะ ต้องการความติดทน เราก็ควรจะเลือกคุชชั่นที่มีเนื้อค่อนข้าง matte นะคะ หรือว่าควบคุมความมันได้ดีนั่นเองค่ะ เลือกตามสภาพผิวนะคะ